โซจะมาทำผัดคะน้าหมูกรอบนะคะ คะน้าเราเราจะเอาใบลิใบออกนะคะ เหลือแต่ใบเหลือแต่ใบอ่อนๆนะคะ ประมาณหนึ่งกำมือนะคะ แล้วก็มีหมูกรอบนะคะ หมูกรอบหนึ่งชิ้น แล้วก็มีอันนี้แครอทไว้แต่งสีนิดหน่อยค่ะ แล้วก็มีน้ำมันหอยนะคะ มีน้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะ แล้วก็มีพริกไทย พริกไทยเอาไว้โรยนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ไม่เน้นนะคะ แล้วก็มีนางเอกของเราอีกนะคะ มีกระเทียมกระเทียมแกะเปลือกไม่ต้องออกหมดนะคะ ประมาณห้ากลีบ แล้วก็มีพริก พริกประมาณห้าเม็ดค่ะ เดี๋ยวเราไปโขลกกันนะคะ แล้วอันนี้ก็มีเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนโต๊ะก็คือช้อนกินข้าวทั่วทั่วไปของเราเนี่ยค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายอีกครึ่งครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันได้นะคะ สักครู่นะคะ เทียมกับพริกนี่นะคะ มาโขลกนะคะ การโขลกกระเทียมกับพริกนะคะ ไม่ต้องเอาให้มันละเอียดมากค่ะ เอาพอแตกๆค่ะ เราก็ตักออก ตักออกพักไว้หน่อยค่ะ พริกวิ่งกลับหาต้นซะแล้ว นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราการหั่นคะน้ากันได้นะคะ คะน้าเราจะเน้น อันนี้ตะก้านนะคะ ใบมีนิดหน่อยค่ะ ใบแก่ๆหรือใบเยอะๆเราจะเลาะทิ้งนะคะ เราก็ทำการหั่นนะคะ หั่นตัดเป็นท่อนๆนะคะ ตามใจที่เราแบบว่าเราต้องการใหญ่เล็กแค่ไหนแล้วแต่ตัวนะคะ หมูกรอบค่ะ ฟังเสียงนะคะ หมูกรอบ หมูกรอบที่ร้านนี่ทำเองนะคะ เป็นไงคะ กรอบไหมคะ ฟังเสียงได้เลยค่ะ กรอบมากค่ะ กรอบยังไม่ปฏิเสธเลยนะคะ อือหือ เสียง ฟังเสียงซะก่อนนะคะ อืม กรอบมากค่ะ สับเลยนะคะ เพราะที่นี่จะทำเองนะคะ อบต้มทอดย่าง อบแล้วอบอีกค่ะ ย่างแล้วย่างอีก ทอดแล้วทอดอีกค่ะ ความกรอบรับประกันค่ะ ใกล้ทางนะคะ เสียงดัง เสียงดังนิดหน่อยค่ะ รถเยอะ ขอสับหมูกรอบได้เป็นชิ้นแล้วนะคะ อืม กรอบกรอบมากค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มวิธีการทำลงมือผัดกันได้นะคะ ทำลงมือผัดกันได้นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่กระเทียมกับพริกที่เราโขลกหยาบๆไปก่อนนะคะ ใส่ เดี๋ยวเจียวไปเรื่อยๆนะคะ น้าไปได้เลยนะคะ พอเจียวได้สักครู่แล้วก็ใส่คะน้าเข้าไปเลยนะคะ ใส่คะน้าผัดไปเลยนะคะ ใช้ไฟแรงนะคะ ผัดไปสักครู่ค่ะ แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวที่เราเตรียมมานะคะใส่ลงไปเลย แล้วก็ใบผักนี่ใส่ที่หลังนะคะ ใส่ต้นแล้วก็ใส่ใบผักตามเลย แล้วตามด้วยน้ำซุปนิดหน่อยนะคะ ผัดผักไว้นะคะ เพื่อนๆจำนะคะ อย่าไปห่วงไฟ อย่าไปเร่งไฟไปเลยค่ะ ผักมันจะสดและน่ากินค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ เทใส่ทั้งหมดเลยนะคะ ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงมาเลยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆว่าทำไมไม่ใส่ไอ้หมูกรอบทุกทีหมูกรอบเรามันสุกอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ใส่ทีหลังค่ะหมูกรอบ ปรุงรสชาตินะคะ อาหารทุกอย่างต้องชิมค่ะ รสชาติพอดีแล้วค่ะ พอรสปรุงพอปรุงรสชาติพอดีแล้วนะคะ ใส่ใส่หมูกรอบลงมาเลยค่ะ ใส่หมูกรอบลงไปผัดเลยนะคะ ถ้าน้ำแห้งเติมน้ำได้นะคะ นิดหน่อยค่ะน้ำซุปค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตักกันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีวิธีการตักจัดจานกันได้แล้วนะคะ การตักใส่จานเนี่ยจัดจานนะคะ เดี๋ยวสักครู่เรามาดูต่อนะคะ จานเสร็จแล้วนะคะ เราก็โรยทำการโรยพริกไทยเลยนะคะ นะนะหน้าตาน่าทานไหมคะ ผัดคะน้าหมูกรอบ หมูกรอบกรอบกรอบแบบรับประกันคุณภาพเลยนะคะ ร้านสายไหมไฮโซหน้าหน้าตาน่าทานไหมคะ ถ้าหน้าตาน่าทานน่ากินแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์ช่วยกด subscribe และ ช่วยกดติดตามให้สายไหมไฮโซด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจ หาสูตรอาหารและหาเคล็ดลับต่างๆ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ